สวัสดีครับทุกคนวันนี้ช่องกิตงาย Channel นะครับผมแล้ววันนี้ผมจะมาเล่น Bright 10 เกมใน Rank Conqueror แบบแบกคนดูนะครับผมมาดูกันนะครับว่าถ้าผมเล่น Bright 10 เกมเนี่ยจะชนะกี่เกมนะครับผมซึ่งผมก็จะเล่น skin นี้เลยนะครับผม skin นี้ก็จะสามารถรับได้ใน Valor Pass Level 20 นั่นเองนะครับผมซึ่งตอนขาย Valor Pass เนี่ยก็จะขายอยู่ 2 แบบนะครับผมก็จะมีแบบ 299 คูปองกับแบบ 549 คูปองนะครับผมถ้าเพื่อนๆซื้อแบบ 549 คูปองนะครับผมก็จะได้เลเวลไปเลยนะครับ30 เลเวลนะครับซึ่งปกติเนี่ยมันจะได้อยู่ที่ 20 เลเวลนะครับผมซึ่งเป็นครั้งแรกเลยที่เขาให้ 30 เลเวลเลยนะครับบอกเลยนะครับว่าคุ้มมากนะครับผมสำหรับ Valor Pass ซีซั่นนี้นะครับแถม skin ก็สวยด้วยนะครับผมไม่ได้มีแค่ไบนะมีอีชากับลัมเบอร์ด้วยนะครับก็เดี๋ยวเราไปรับชมกันเลยดีกว่านะครับผมว่าการเล่นไบ10 เกมของผมจะเป็นยังไงนะครับไปชมกันเลย กินละ
Has awakened again.
ไป ตี โอเคหมดดง เกิดเลย เอาดีเอาดีข้างล่างเนี่ย สวย very good เจ๊เว็บยังไม่เก่งหรอ อะไรเพื่อนอะไรเพื่อนอะไรเพื่อน อะไรเพื่อนเอาไปสองแล้วกันนะเวเลสเล่นเหรอเอาอันตีแล้วเวเลส สวยดิ ถ้าผมโอฟผมจะตายป่าวะ โอเคสวยดินึกว่าตาย ชิวครับผม คู่เอาจับโดนด้วยเอาโดนดีเงี้ย ทำอะไรไปรุ่น เอาตาตาตัวแบกเนี่ย ตันโดน กูตายเพื่อน 34% นะครับ damage ใช้ได้อยู่เนี่ย เคนซีซีเคนซีซี เหยียบสวยด้วยดีไปเลยตัวเนี้ย ตายก่อน โอเคกูก็ตายไปเลยเพื่อน ฟันตูดฟันตูดฟันตูด ที่ได้เฉียขวา เอา เฮ้ยแก๊กแม่งดูดดักเฉยครับ นี่เราตายไปดิ สวัสดีเพื่อนไปไหน มอบ ตาย ได้ไปเล่นแม่งตั้งแต่ต้นเกมแล้วนะเหยียบแม่นจัดเลยตัวเนี้ย ไม่เล่นแล้วว่ะดิ ดูด ปักเข้า ว่าไงเพื่อนโอ้จบแล้วยังไม่ได้ใช้แข่งเลย ดีแล้วครับเกมไวสบายสบาย23 เปอร์เฮ้ยก็เยอะอยู่นะเนี่ยทำเล่นไป เฮ้ย take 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 มา take มา take 2,000 2,000 ยกยกยกโอเค เท่านั้น ติดเลยจะตายเหี้ย ตาย เคนซีซีเหมือนกันติไปแล้ว สวยเด็ก ขอบคุณสำหรับเลือดนะ อ้าวไม่มีอันตีนี่ นี่ก็ตายอยู่ดีแหละเนาะ รถหนึ่งคัน สวย skin สีเขียวยังมอบโชคให้กับเรา เรายังไปต่อกันได้นะครับผม MVP ด้วย damage เยอะสุดในห้องเลย สวย รอได้สวยเพื่อน ตันแล้ว กูน่าจะขึ้น ตาย เฮ้ย อย่าหนี ได้โปรด ใช้อันติใช้ทำไม ใช้ก็ได้วะ อย่างน้อยก็มีความตั้งใจนะ
ก็อยากเล่นไงก็แต่ว่าพี่ลองแล้วมันแบบพี่ปรับ bitrate แล้วมันก็ไม่พอ ออกงี้
บัตรยังไง
เกินปะ
เอามา boost skill 2มั้งเอ้ยเอามา boost passive มั้ง ทำ damage นี่ไง true damage ไงน้อง เลือดเด้งไปก็เท่านั้นแหละ อุ้ยอีกแหละ เรียบร้อย
An enemy has been defeated. Your team has destroyed a tower. An enemy has been defeated.
ไป เกมที่4ของเราไปต่อ
ว่ะชนะรวดแล้ว
เฮ้ยเกือบโดนแย่ง
ตาตา
MVP แค่ 0.1 ตายแล้วไปเรื่อย งง อะรอบนี้มันเอาจริงว่ะ
ไม่กลัวพี่ใช้หนึ่งเอ้ยมันทีนี่ไม่โดน
นี่ไงรอบทีเงี้ยนะมันแม่งเสือกเล่นอันติใส่กู
ได้ เกือบ ได้
เหลาเหลาเหลา
มีติดดาร์กไป ตายแล้ว
เอาดิเฮ้ยพี่ช็อปสแต็ก
แอร์คืออันติ โอเคกูโดน murad ตี ไม่ใช่ murad ไอ้ฟอเรนตีตาย
ขอไลค์หน่อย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 โอเค
ได้อยู่ ตัวตายไปหนึ่งนะ
แล้ววิวมันรวยยังวะ ฟิกทำไม เอาเดินมาอย่างนี้ก็ลาจับโอ้โหไม่ทัน มันโอบกูแข็งกูตายไหมเนี่ยโอ้กูไม่ตายโอเคโอ้โหเฮ้ยรอดจริงว่ะพี่ช็อป
แต่เมื่อก่อนมันจะแบบมันจะกลับง่ายกว่านี้เดี๋ยวนี้คือโดนป้อมตีด้วยซ้ำดู ได้ไหมเนี่ยโอ้โหรอด
เอาล่ะพี่ช็อป ถึงเวลาทำหน้าที่ของไบรท์แล้ว
ทำไม
โอเคมันออกมาให้ผมฆ่าเลย ตอนแรกผมจะไปได้มันนะครับบอ เฮ้ยพี่ช็อปมาแล้วแบบเกมแบบ easy ไหล smooth ขึ้นเยอะเลย
เรายังได้โลมัน เกมตึงจะมาละ
Easy ตายตายฟรีอีสปอร์ตเอามาทอดเนี่ย หมดเหงา
มีตัวขี่แล้ว
เหงา
เดี๋ยวพี่รับตีนให้ก่อน
แล้วสู่โดน
เราก็รอ ขยับ
มันไม่ตายเร็วมากมันเหลือ1 เปอร์
นี่มันอยู่ ลาวี่มันอยู่บนไม่อยู่ล่าง
ตาย ผมตายหรือเปล่าผมขอดูเลือดหน่อย ผมตายผมตายไหมผมไม่ตายโอเคเอ็นเลยดีกว่า
ยังอยู่ สวย
นึกว่าตายซะแล้ว
<laughs> ไม่ได้ตีเลย
เฮ้ยมันโดดแล้ว
เฮ้ยมันโดดมันโดดมันโดดโดดโดดมึงโดดต้องโดดแล้วแหละไม่ออกมายืนมอง
มันมอบมันมอบ
ตีเลย
お前はもう死んでいる。
มันก็ต้องมอบด้วยแล้วก็ดิ้นหน่อยก็ได้นะ
เฮ้ยลูเมียเดินหาทางนี้สตัน
เอา ได้อ๋อแล้วทำไมทางนั้นนะ
<laughs>
พี่ก็ฟันมันเกือบตายนะมันระเบิดใส่พี่
อาล่าน่ารักฆ่ามันเถอะ
เอามันในป้อมมันเลย ฮัลโหลให้อาการทันพอปะ
กูตายเองนะเนี่ยฮัลโหลเอ้ยมันตายมันตายเอ้ยระบบดิจิตอล
เอ้ย ยืนนิ่งๆเขาโดดใส่แล้วเขาหิวอะ
เกือบไป
อุ้ย
น่าโดดใส่เลยเนี่ยเมื่อกี้ มาดิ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  ตาย หมัดมกว่ะ
อุ้ย โทษ สุดแรงเลยเมื่อกี้
เอ้ากลับมาทำไมอ่ะ
มันจะไปรวมกันตรงนั้นเต็มไปหมด โคตรน่า
โอ้ยจับกูทำไมวะเพื่อน โอ้โห อยากจับละมันอยากจับละมันฟิกละมันฟิกจับละ อ๋อโดดเลย เฮ้ยเซอร์กูตาย ยับติดเลสน่าจะวับ โดน โอ้โหได้โอ้โหเอ้ยมันก็สตันไอ้สัตว์จบได้ปะเนี่ยออกไปบนโอเคควันฮึบพึบปั๊บโอเคสวย เฮ้ย doyser เกือบแย่ง MVP ผมนะครับเนี่ย เอา
กำลังไปปิด
แม็กแม็กเอาแม็กเอาแม็กเอาแม็ก
ไหนก็ได้
ตัวไหนก็ได้ใช่อิมิลี่
แต่ก็ <laughs> ดูพี่กิ๊ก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 
โอ้ยอันติไม่ออกเลยโดนเอมิลี่เตะตายนะเนี่ยแม็กเนี่ย
อ่ะ
เอาแม็กหน่อยตายนะ
พี่ไม่ได้ไป
เฮ้ยมันไม่มีฟิกเฮ้ยเอมิลี่ข้างหลัง ตายโอ้โหแม่งมึงพวกใครเนี่ย ไอสัตว์มังกร ตันโดน ตัวแบกตายก็เจ๊งเด็ก
ไป
หมด
สวย
ไม่ได้วะ
พี่ฟาร์มกันเนี่ยจน
บอกตายวะ โอ้ยกดเร็วไป
ได้อยู่
นี่มันเอาป้อมมันเอาฮิกซีต่อเนี่ย
โดน double flick เลย ทอนฟิกเลียหน้าฟิกกันนะ กำลังเดินไปเติม ได้ละ
Even though Edris the creature has awakened again.
คิดง่ายกว่า จะตายเฮียอากอนี่เผา คิดเลย
โอเคตัวนี้ตัวแถมนี่ว่า อันตีแล้ว
ทอนล้ำหน้าไหม ไอทอนไปเกิดแล้ว
หมดแล้วมั้ง
เอ๊ะตัวเดียวที
ไปไหนจ้าน้องจิงจอกโอเค
ครึ่งหลอด
ไอ้นี่ก็ครึ่งหลอดแต่น่าจะตายเลยนะในทางสุดอะตายตายกูเนี่ยตายอันติ เฮ้ยโอ้โหโอเคผมตายแต่มันตายหมด ได้ คนแถมก่อนไงเรา
เทคด้านเตียน
ลาวิวตัน
เตียนเตียนละเอาไหม พัดโจดเล่นไปแล้วทีหนึ่ง มันเดินลงมาปิดแล้วนะถ้าเราทำมันต้องรีบทำ กินต้องถอยละ
เฮ้ยสวย ตายถอยนะ เฮ้ย มันช้านะเนี่ย โอ้โดนก่อนวะ
ซิลเข้านะ
ทีเดียวเวล่า กลางเข้าไม่ทัน
กูสับมัว เออ
วัดมันแบกไปวะเกมเนี้ย
แตร
วัดตัวเดียวเลย แม่งเล่นโคตรดี
เอาไม่อยู่ไม่มาถึง murad roam เกมแรกไงกด roam แพ้เลย
ซิวันตีแล้วซิวันตีแล้วเฮ้ยอลิสอลิสอลิสตันแล้ว แตก
ได้อยู่ได้
ก่อนเลยแจ็คจังหวะนี้
ที่วันติดแล้วที่วันติดแล้ว ตาย พี่โดดเข้าไปแล้วกลางหุ้ย ถึงห้า ตึง
ปิดเลสปิดเลสปิดเลส
ได้อยู่วะ ร้อยอาราตี้ตีไม่โดนมุม <laughs> เลยไปเด้ง ไม่ได้ด้วยนะมุมที่เธอปามันไม่มีนะ
ตีลานติ
Your team has destroyed a tower.
โอ้ยโดนจับ โอเค
ไม่ทันหรอก
An enemy has been defeated. Shut
ไม่เป็นไร โอเคโลโลกันหมดละ เอาเลย
เราหรือมันเนี่ยที่โลเนี่ย
อ้าวกามโล แบบแค่โลโลตอนนี้ตอนแรกมันโลละได้ทุกตัวเลย <laughs> ไม่ทันไปไอ้นั่นเหนียวไปหน่อยวะ
โอ้ย
<laughs> ล็อกซี่มันเหนียวไปนิดนึงอะ
ลาวิวฟิก
ได้แล้วถึงอะ แล้วก็ตายโอเคจบสักทีสัตว์ <laughs> รอมึงหลุดโพซิชั่นตั้งนาน
ฟิกมายิงอะไรวะเนี่ยเมื่อกี้
ไม่รู้ ได้อยู่โอเค
อลิสเลดแม่ง
นี่มันตรึงไปหน่อยวะ
โอเคครับทุกคนตอนนี้ผมก็เล่นไบ10 เกมไปที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมผลออกมาก็คือชนะ 9 แพ้ 1 นะครับผมหรือว่า win rate 90% นั่นเองนะครับผมก็เล่นตั้งแต่ 3:48 นาทีนะครับผมไปจบอยู่ตรงที่เที่ยงคืน 32 นาทีนะครับผม MVP ไปกี่เกมไหนมาดูซิ1 2 3 4 5 6 7 7 เกมนะครับผม MVP นะครับผมสำหรับไบรท์ของผมนะฮะเป็นยังไงกันบ้างครับทุกคนสำหรับคลิปนี้ถ้าเพื่อนชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe กับคลิปนี้แล้วก็ช่องนี้ด้วยนะครับผมสำหรับไบรท์10 เกมของผมนะฮะแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ